สวัสดีค่ะ ผู้ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เนาะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรก ว่าสิลองเฮ็ดอัน YouTube ลงคือหมู่เขาเบิ่งนะ แต่ก็อยากอาย บ่ทันได้อยากอันพร้อมให้เห็นหน้าเนาะ เห็นบรรยากาศรอบๆ ซะก่อน ท่งนอกท่งนาชีวิตบ้านเฮา คือชื่อช่องก็ทันได้ออกเด้อเดี๋ยวนี้ จักสิอันชื่อช่องว่าอิหยัง ก็เลยพาแบบว่า ก็เลยอัน พามาย่างเล่นซะก่อน ย่างเบิ่งซะก่อน นาบ่ทันฮอดไถทันว่าได้หว่านข้าวนำหมู่เขาอยู่ อันฝนตกสองสามมื้อหว่างหั้นน้ำท่วม พวกเนี้ยก็ครึ้ม ครึ้ม มื้อนี้วันที่ 23 วันที่ 23 พฤษภาคม ค่ะ เป็นคลิปแรก <laughs> คลิปแรกแหกหมานตัวเขาว่า คลิปแรกแหกหมาน สิลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ แม่เพิ่นก็ว่าลองเฮ็ดเบิ่งเบิ่งกันนะ ผู้อื่นเขาเฮ็ดเขาคือมีผู้เบิ่งอยู่เพิ่นว่า ข่อยก็สิลองเบิ่งได้บัดนี้ <laughs> เฮ้ย คืออยากอายจัง คือข่อยเขินแฮงได้อยู่นี่ เดี๋ยวจะฟ้าว บ่ฮู้ว่าเสียงมันสิชัดบ่ มันสิเป็นจั่งใดบ่เนาะ ข่อยก็เว้าซื่อๆ ซะ บ่เคยอัดคลิปยาวคลิปโดนนะ ถ้าเล่นคลิปน้อยๆ สั้นๆ ก็เล่นอยู่ว่าซั่นซะ ว่าสิอวยหน้ากล้องก็อย่าฟ้าวเด้อ ย้านหมู่เจ้าตื่น บ่สิว่าป๊าด แม่นหมาหรือแม่นหยังนั่นล่ะสิว่าซะเนาะ ย่างมาเหิงเติบก็นั่งเซามีแฮงก็พี่น้อง ข่อยเมื่อย มาลี้อันลี้อัดอยู่ในป่าเด้นี่ อยากอาย อยากอายแม่ อยากอายน้องเพิ่นอยู่เถียง เห็นหน้ากันบ่ทันได้เว้าก็คืออยากหัวเหรอ ก็เลยว่า โอ้ย ย่างไปป่าก่อนนะว่าซั่นดอก ย่างมาป่าก็สิเขาก็หาผู้เขาอยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำนี่ เขาก็สิว่าอีห่านี่มันเฮ็ดหยังสิว่าซั่นเนาะ <laughs> อิ้ว นี่ ไต่สะพานมาเป็นตาหักแท้บาด วิ ข่อยย่างไปนี่สิบ่หลูลงหันซะบ่ มึงข่อยย่างลัดลงหันบ่เนาะ โอ้ย สะพานมึงเนี่ย สะพานก็นุ่มแฮง โลเละแฮงสะพาน อันนี้ก็นาข้างกันเนาะค่ะ นาเพิ่น สิพาเจ้าไปเบิ่งน้ำ ข่อยตัดสินใจย่างลงนี่ล่ะ ข่อยบ่กล้าไต่สะพาน บ่กล้าไต่สะพาน น้ำบ่ทันเลิก บ่กล้าไต่สะพานเพิ่น สะพานเจ้าของแล้วอะ โดดขวมไปเลยนี่ เอ้ย ย่างเลาะป่าเลาะดงอีหลีตัวนี้ข่อย บูมาเลยตัวนี้ บ่มีเห็ดบ่นอ ผู้ใดล่ะนะหมู่นั้น โอ้ หมาเจ้าของ ว่าแม่นผู้ใด โอ้ เห็ดคือเป็นตาเกิดแท้นอ เห็ดนี่นอ พุ้นน่ะ บ่ทันได้ไถนำหมู่เขาอยู่น้ำ อีกจักอาทิตย์ฝนบ่ตกก่อน จั่งว่าสิไถหว่านข้าว พุ้นทางพุ้นก็น้ำ น้ำซ่อม ทางพี้เอิ้นซ่อม คลองใหญ่ๆ อะนะ คลองใหญ่ๆ ทางพี้เขาเอิ้นซ่อม ทางข่อยเขาเอิ้นซ่อม อุ้ย ลูกบักห่าเมินนั่น <laughs> ก็สิหลุดคำจั่งสิไปแน่ๆ ไปแน่เด้อ เด้อ อันพี่น้องเฮ็ดจั่งใด ลางเทื่อก็ได้เนาะ วิ่งกล้องอยู่บ่นอ ข่อยเอามือถือ มือจับเอาโทรศัพท์ เขาเฮ็ดจั่งใดภาพเขาจั่งนิ่ง ข่อยก็บ่ได้เบิ่ง พุ้นน่ะน้ำคลอง เดี๋ยวข่อยพาไปเบิ่ง น้ำกำลังขึ้น ฝนตกว่างหั้น พุ้นน่ะ น้ำกำลังขึ้นมึงเนี่ย เลิกแท้เด้นี่ จักหน่อยก็ท่วมฮอดพี้ ฮอดพี้ ยามน้ำมากะคักก็ท่วมฮอดพี้ พุ้นน่ะ บรรยากาศเงียบๆ สงบ มิดซิลี่อยู่ มิดซิลี่แล้วเนาะ อยู่ท่งอยู่ท่าปะติ บรรยากาศก็ดี เสียงนกเสียงหยัง ย่างเลาะเบิ่งเห็ดก่อน หามันมีจักดอกซั่นเด้ แต่ก็ว่าเห็ดขมนะ เห็ดเผิ้งขมมันมาเกิดอยู่นำจั่งซี้ เห็ดเผิ้งขมก็ได้ มีแต่เห็ดเบี้ยหยังบูดอกน้อยๆ ขาวๆ เหลืองๆ เห็ดบ่ทันออก คลิปแรกพี่น้อง ข่อยลองเฮ็ดเบิ่ง สิมีผู้เบิ่งข่อยบ่บุนี่ จั่งใดก็ผ่านมาก็ฝากเบิ่ง ฝากคอมเมนต์ ฝากติดตามแหน่เด้อ โดนไปก็สิมีแนวนั้นแนวนี้พาไปเบิ่งนั่นล่ะ อันใดก็ได้ว่าซั่นซะ บ่มีดอกเห็ด ฝนเฮาตก สิเกิดไวแท้ พุ้นนะ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง เสียงนก เสียงนก เสียงข่อยนี่ละเว้า <laughs> อี แล้วข่อยสิเว้าว่าอีหยัง พุ้นน่ะน้ำเบิ่งแหน่ น้ำจักหน่อยก็ขึ้นมาฮอดพี้ ขึ้นมาฮอดพี้ ขึ้นไปพี้ น้ำกำลังมา น้ำมาแต่ไสแหน่บุ ฝนตก มืดเอ้ย มาไสบักหล่า หึ ไปแล่นเล่นบ่ แม่ลองเฮ็ดคลิปเบิ่งคือบ้านคือเมืองเพิ่น สิมีผู้เบิ่งซ้ำบ่บุนี่ หน่อไม้ก็กำลังสิโป่ง น้ำก็ท่วมพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันก็น่ะน้ำพุ้นน่ะ น้ำ ข้อยว่าสิอวยกล้อง หมู่เจ้าสิตื่นข่อยบ่น้อ ข่อยสิอวยหันมาหาหน้าข่อยซั้นเด้ยะเนี่ย เบิ่งเด้อ เจ้าอย่าตื่นเด้อ ข่อยสิอวย เอาเฮ็ดจั่งใดหรอ โอ้ เขาให้หยุดกล้องซะก่อนบ่ เขาจั่งอวย หยุดกล้อง จบคลิปแหม บาดเขาก็จั่งหัน เออ เอา ข่อยสิลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะข่อยหาหม่องอวยบ่พ้อนะ <laughs> เขาให้หยุดคลิปตอนละจั่งเฮ็ดใหม่ นี่ล่ะค่ะหน้าข่อยว่าแม่นกงเพน หมู่เจ้าก็อย่าตื่นอย่าหยังเด้อ ลางเทื่อก็ได้ <laughs> คือแต่อยากอายแต่พี่น้องเบิ่งแหน่ สวัสดีค่ะ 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 อันชื่อช่องข่อยก็คิดบ่ทันได้ออกอยู่ จักข่อยสิเฮ็ดอิหยัง โอ้ จักข่อยสิอันชื่อช่องว่าจั่งใด ก็เลยเอาอันเฮ็ดคลิปลงไปซะก่อน จั่งค่อยคิดชื่อช่องทีหลังจั่งซี้บ่น้อ <laughs> โอ้ย มาอยากอายแท้เฮ้อ อวยกล้องซะเนาะ อวยกล้องซะเนาะ เบิ่งบรรยากาศซะเนาะ อย่าเบิ่งข่อยเถาะ ข่อยอยากอาย อวยกล้องซะ <laughs> เออ อวยกล้องเขาแล้วก็คือจั่งสิได้ดีบัดนึง ป้าไปต่อเฮาบัดนี้ ย่างอ้อมนานี่บ่น้อ พาเพิ่นเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งน้ำเบิ่งหยังซั้นเด้ พุ้นน่ะน้ำ น้ำมาแล้ว ได้หว่านข้าวนำหมู่เขาบ่ดุปีนี้ อ้า มาเป็นตาเห็ดเกิดดีแท้ เป็นตามีเห็ดแท้ แต่ก็บ่มีดอก แถวนี้บ่ค่อยมีเห็ดอิหยังเกิด พุ้นน่ะน้ำขาวอากลาก นี่ยามน้ำขึ้นข้างๆ ท่วมเบิดเด้อนี่ หม่องข้อยย่างอยู่นี่ก็ท่วม ท่วมไปหมดเลย หน่อไม้ก็กำลังสิป่ง หน่อไม้ก็ได้ เอ้า อันเขาเฮ็ดจั่งใด คือเขาใส่กล้องอิหยัง ยามเขาอันอวยกล้องหน้ากล้องหลังแหม เขาเฮ็ดจั่งใด ยามเฮาสิอวยให้พี่น้องเบิ่งแหม เขาเฮ็ดจั่งใด โทรศัพท์ข่อยคือเฮ็ดคือหมู่บ่ได้ หรือเขาใส่แอปอิหยังบ่ ข่อยคือบ่ฮู้จัก บรรยากาศ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนก็ตกรินเด้ ยันนี่ ยันนี่ก็ได้ พุ้นน่ะ ฝั่งพุ้น ฝั่งพุ้นเขาเจ้าปลูกหยัง ปลูกยูคาว่าซั่น บัดสิว่าคลิปแรกก็คือวิ่งแท้ บัดสิว่าเด้เนาะ ก็วิ่งแน่อยู่ดอกจ้า หนูคิดว่า ก็คิดว่าเนาะ พุ้นน่ะ น้ำกำลังมา นี่ถ้าแม่นน้ำขึ้นอีหลีนี่เด้อ พุ้นน้ำหมู่พุ้นขาวไปเบิดเลยเด้ ขาวไปเบิดเลย น้ำมันท่วมมันหยัง น้ำไหลมาแต่ทางอื่น นี่ ทางนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นนาข่อย เป็นนาข่อย อัน พุ้น พุ้นก็แม่นเถียง พุ้นขาวๆ ก็เป็นเถียง เถียง ก็บ่ทันได้ฮอดไถนำหมู่อยู่ มันลมแฮงโพด ลมเพิ่นสิติดลม โอ้ย ขอเจ้าข่อยสิเว้าอีหยังบาดนี้ ข่อยคิดบ่ออก จบคลิปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์แหน่ อันใดก็ได้ถามไถ่แหน่เด้อค่ะ คลิปแรกหนูบ่ฮู้ว่าสิเว้าอีหยัง ข่อยบ่ฮู้จักว่าสิเว้าอีหยัง ข่อยคิดบ่ออกเนาะ ข่อยก็อยากอายกล้องนำแหน่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ แฮงชื่อช่องก็แฮงคิดบ่ทันได้ออกอยู่ว่าสิชื่อว่าจั่งใด จั่งใดก็ลงคลิปไปซะก่อนเนาะ คือสิว่าจั่งซี้บ่นอ อัน ชีวิตบ้านนาสิว่าจั่งซี้บ่นอเนาะ ว่าจั่งซี้ซะ ชีวิตบ้านนา ช่องชีวิตบ้านนา ว่าจั่งซี้เนาะ โอเค ข่อยได้ชื่อช่องละบาดนี้ พอเท่านี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งสิมาต่อใหม่คลิปที่ 2 ว่าซั่นซะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ